ได้ฤกษ์ได้ยามในการปูที่นอนแล้ว เล่นหลายแล้ว ปูที่นอนให้ลูกก่อน <laughs> ลูกสินอนแล้ว <laughs> แฮงเล่นแฮงดึก <laughs> โอ้ แฮงเต้นแฮงม่วนเด้อ เต้นม่วนว่าซั่นน่ะ <laughs> มื้อเช้าบ่ได้ออกกำลังกาย มันก็มาเต้นซะตอนค่ำไง ปูที่นอนเสร็จแล้ว ทำความสะอาดเครื่องกรอง เอ้ย เครื่องฟอกอากาศไป แต่ต้องปูที่นอนให้ลูกชายซั่นเด้ มันก็มัวแต่เล่นอยู่ <laughs> มัวแต่เฮ็ดอันเพลง เจอแบบว่า เจอเพลงมันก็เต้นอยู่นั่นล่ะ <laughs> เจอเพลงก็เต้นว่าซั่นน่ะ ปูที่นอนให้ลูกชายจักเทื่อ ลูกชายกินง่วงนอนก่อนซะล่ะ ปูที่นอนให้ลูกชาย เปลี่ยนของเจ้าของพร้อมเด้นั่น บ่ทันได้เปลี่ยนอยู่นั่น มัวแต่เล่นอยู่นั่น สิแล้วง่ายบ่ <laughs> สิแล้วง่ายบ่ เอ้า หลุดละ อันผ้าปูมันน้อย เพราะว่ามันพอดีกับที่นอนอะ เราเอาผ้าปูมาทับให้เพิ่นอีก ให้มันนุ่มๆ ซะเลย มันก็เลยจะนี่ไงจักหน่อย มันก็เลยหนาแหน่จักหน่อย เรียบร้อยแล้ว กะปูก็บ่ยากหรอกวะ กะดูดฝุ่นทำความสะอาดบ้านพร้อมละ เรียบร้อยแล้ว ที่นอนลูกชาย เปลี่ยนปลอกหมอนให้เพิ่นนำ มื้ออื่นก็สิได้ซักปลอกหมอนนี่ล่ะ หันกล้องมาทางนี้นะ อุ้ย เหงื่อแตกนี่ เปิดแอร์แล้วเด้ <laughs> เปิดแอร์แล้วก็ยังมาเต้นออกกำลังกายพร้อม มื้อเช้าบ่ได้ออกกำลังกาย มื้อเช้าตื่นสวย มื้อเช้านั่นตื่นมาเข้าห้องน้ำแต่เช้าๆ พุ้นล่ะ แต่ 6 โมงพุ้นล่ะ แล้วก็เลยนอนต่อ เพราะว่ามื้อคืนน่ะ ไปรบ <laughs> ไปหาแม่ทัพอยู่ ไปหาทัพแม่ทัพอยู่ เอ้ย มื้อคืนน่ะเบิ่งหนังจีน เบิ่งหนังจีนนะ แล้วมันเป็นซาวด์แทร็กต่อตาม คือนอนบ่หลับ มื้อคืนนอนบ่หลับ นอนบ่หลับเลยมื้อคืนน่ะ เออ จักเป็นหยังบ่นอนบ่หลับมื้อคืนน่ะ ตั้งเดิกจนตี 2 ตี 3 พุ้นล่ะ มานอนมื้อเช้านี้ เพราะว่าเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำหลายรอบ เข้าห้องน้ำสองสามรอบพุ้นล่ะ เข้าห้องน้ำดูมื้อเช้า เออ เข้าห้องน้ำดูแล้วอั้นเยี่ยวบ่ได้ อั้นแล้วปวดท้องมื้อนั้น มื้อนั้นที่ปวดท้องน้อยล่ะ อั้นเยี่ยว อั้นฉี่นะ ก็เลยปวดท้องสินะ เลยปวดท้อง เรียบร้อยละ นี่ สิเปลี่ยนแต่หลายมื้อแล้วในผ้าปูนะ ก็บ่ได้ฤกษ์ได้ยามเปลี่ยนจักเทื่อ ห้องนี้นอนลูก ที่นอนลูกชาย ที่นอนลูกชายเพิ่น นอนนำกันบ่ได้ดอก ตัวใหญ่แล้ว เป็นบ่าวแล้ว แม่นอนบ่หลับ ขนาดพ่อนอนนำ แม่ยังนอนบ่หลับเลย <laughs> เพราะหยัง เขานอนดิ้นกัน พ่อลูกเขานอนดิ้นกัน เขานอน ถ้าเกิดว่าดิ้นแล้วเขาก็จะตื่นจังซี่นะ เออ เพราะว่ามันเคยชินตอนที่มีเขาอะ มีลูกอะนะ มีเขาอะนะ เวลาเขาดิ้น เขาขยับจังซี่ เขาก็จะรู้สึกตัวจังซี่นะ มันก็เลยเป็นการเคยชินแล้ว เวลาลูกดิ้นจังซี่นะ ก็จะตื่นจังซี่นะ เพราะว่า คนเป็นแม่เนาะ เวลาดึกๆ จั่งซี้นะ มันก็จะห่วง มันก็จะพะวงลูกตลอดเวลา ลูกเป็นอิหยังหรือเปล่า ลูกบ่สบายหรือเปล่า ลูกหิวหรือเปล่า อิหยังจั่งซี้นะ แล้วลูกหายใจหรือเปล่า อิหยังจั่งซี้ ต้องตื่นขึ้นมา ลูกจับเบิ่งว่าลูกหายใจบ่ ถ้าแบบนอนนิ่งหลายก็ต้องสะกิด ใหญ่ปานนี้แล้วก็ยังสะกิดเนาะ แบบบางทีแบบบ่ได้ยินเสียงเขาจั่งซี้นะ บางทีก็แล่นลงมาเบิ่งลูก เอ้า ลูกคือเงียบแท้อิหยังซี้นะ บางทีนอนอยู่ลูกคือเงียบแท้จั่งซี้นะ ก็แล่นลงมาเบิ่งลูก เนี่ย ขนาดใหญ่เป็นบ่าวแล้วนะ นอนนำกันปานใดก็แล่นลงมาเบิ่งเลยว่าลูกเป็นหยังจั่งซี้นะ มันเป็นความที่เป็นแม่เนาะ เป็นแม่คนมันก็เลยเป็นแม่ มันก็เลยแบบว่ามีห่วง มีคิดนำลูกจั่งซี้นะ ก็คิดนำเขาจั่งซี้นะ แต่ว่าก็บ่ได้แบบว่า อันนี้หรอก เรียบร้อยแล้ว มันก็สิเปลี่ยนของเจ้าของเลยบัดนี้ เปลี่ยนของเจ้าของ เปลี่ยน นี่ ทางนี้ที่นอนหกอยู่แล้วนะ ตุ๊กตาหลายคัก ตุ๊กตาหลายหลาย ตุ๊กตาหลายแฮง ตุ๊กตาคักเลย โพดโพ โพดโพตุ๊กตา <laughs> โพดโพตุ๊กตาล่ะ เปลี่ยนแล้วก็จะดูดฝุ่น ตุ๊กตาเต็มเลย ตุ๊กตาก็ปั้น ปั้นเรื่อย ปั้น ปั้นตุ๊กตา ซักตุ๊กตาพร้อม ปั้นเรื่อย เฮ้ย แอร์ เปิดแอร์ก็สั่นมันฮ้อน เหี่ยแตก ขนาดเปิดแอร์ยังเหี่ยแตกซะๆ แล้วก็สิไปอาบน้ำ นอน กินกาแฟอยู่ในนั้น ชงกาแฟกินในนั้น กินกาแฟรอบดึกอยู่ในนั้น ชงกาแฟมากินเฉยอะ เครื่องฟอก เครื่องฟอกมันมีฝุ่นมันหลาย มันก็จะเป็นสีแดง สีแดง สีส้มขึ้นมาค่ะ มันมีฝุ่นหลาย อ้าว แสดงว่ามันใส่บ่ถืกด้านเลยนี่ เรียกว่าปูบ่ถืกด้านเลยนี่ มันบ่เข้ามุมนี่ ปูบ่ถืกด้าน บ่ถืกมุม มันฟ้าวแฮง อันนี้เด้ โอเค อันนี้เข้ามุมแล้ว สิขึ้นเนี่ย เมื่อกี้มันบ่ถืกมุมมัน มันก็เลยจะ อันนี้นะจักหน่อย ฮ้อน <laughs> เดี๋ยวจะดูดฝุ่น ผมหล่นหลาย ผมร่วงหลาย ผมเต็มเลย ผมเต็ม เครื่องฟอก ฝุ่นมันหลาย อากาศมันบ่อันนี้ มันก็จะเฮ็ดงานหนัก เป็นสี โอ้ย เหี่ยแตกสะๆ แล้วก็สิไปอาบน้ำมานอนเบิ่งหนังจีนต่อ มื้อนี้ก็เบิ่งเบิดมื้อ มื้อนี้ก็ซักผ้าอยู่ มื้อนี้ก็ได้เวียกอยู่ แต่ว่าถ้วยเพิ่นบ่ล้างเด้ <laughs> มีอยู่สี่ห้าใบ เพิ่นบ่ล้างเฉย ถ้ามื้อใดตื่นสายก็ประมาณนี้แหละ มันก็จะคร้านนะ คร้านไปเลยละ มื้อคร้านไปเลยจังซี้นะ ก็เป็นมื้อพักผ่อนไปเลยจังซี้นะ เออ ถ้าตื่นแต่เช้าก็ออกกำลังกาย พอเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วมันจะอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เมื่อยๆ